สวัสดีครับผมมาพบกับพวกเรานะครับช่องพลายแบงค์ วันนี้มีสาวๆมา ยืยสาวๆครับสาว มาหาน้องแบงค์เรานะครับ ดูครับกินอาหารการกินนะครับ มีทั้งอ้อยมีทั้ง สับปะรดนะครับต้นกล้วยหญ้าก็มีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับ เอามาให้ครับขอบคุณมากๆ ดูครับ ว้าว หล่อเหมือนเดิมครับพี่น้องไม่ได้อาบน้ำ <laughs> โอ้ สุดหล่อเหมือนเดิมครับไม่อาบน้ำก็หล่อแล้วครับพี่น้องเอ้ย หล่อคือเก่าคือเก่า พายแบงค์ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเหมือนกันนะครับพี่น้องเอ้ย นานๆได้ออกคลิปครับไม่มีเวลาครับต้องทำงาน กินอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรนะครับทั้งต้นกล้วยทั้งอ้อยครับ ทั้งสับปะรด เลือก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  จัดไปลูกพ่อเอ้ย เอาเต็มที่เลย จะได้มีแรงลูก ดูบริเวณนะครับ โล่งโจ้งเลยครับ มาดูสาวครับ ดูสาวพลายแบงค์อีกเชือกนะครับ ชื่อพังน้องเล็กนะครับ พังน้องเล็กนี่อายุประมาณสิบหกปีนะครับ ดูครับ โอ้ยน่ารักทักทายกล้องด้วย ถ่ายกล้องยิ้มหวานๆ สิบห้าปีนี่ตัวไม่ใหญ่นะครับ เฮ้ยเอาอะไรเอาอะไรเหรอเอาอะไรเหรอเอาอะไร คือพันน้องเล็กนะครับมาผสมพันธุ์กับพลายแบงค์เรานะครับ ไม่ผอมนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับพังน้องเล็ก โอ้ หน้าตาจำม่ำเลยนะครับ <laughs> ใสดีนะครับน้องเล็กเรานี่ใสดี ดูตาก็รู้นะครับเป็นมิตร <laughs> มิตรนะครับ ดูครับอาหารการกินนะครับ กองเบลเลอร์เทอร์ไปเลยนะครับ ดูน้องเล็กครับน้องเล็ก สมชื่อครับ สมชื่อครับน้องเล็กครับโอ้ยเล็ก <laughs> ใช้ได้นะครับนิสัยโอ้ยเขินอมยิ้มด้วยเอ้ย ดูแบงค์ครับ ให้ดูพี่แบงค์เราไปปลูกหญ้าบนหัวแล้วพี่น้อง <laughs> ปลูกหญ้าบนหัวแล้วครับ <laughs> โอ้ย ทำไรล่ะลูกปลูกหญ้าบนหัวไว้กินเหรอโอ้โหย คุณสายผมครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> ผมให้กินเต็มที่แล้วครับอ้อย ดูครับ อัดเต็มที่เลยนะครับ โอ้โหปัวเลย ฟับ โอ้โห ยังหล่อเหมือนเดิมครับหล่อเหมือนเดิมไม่ได้อาบน้ำ ครับ วับ เออ ผ่านน้องเล็กครับ มาผสมพันธุ์กับพลายแบงก์ก็ สองวันแล้วนะครับ มาขอทายาทกับพลายแบงค์ครับ โอ้ ใช้ได้นะครับหุ่นก็ใช้ได้ครับแต่ตัวเล็กหน่อยหนึ่งแต่ก็ยัง ดีครับนิสัยดีมากนะครับน้องเล็กเรา ขอภาวนาให้ได้ลูกนะครับ ให้ติดลูกไวๆ ว้าว พ่อพันธุ์เรานะครับกินอย่างเดียวนะครับ กินเยอะๆลูก จะได้ขยายพันธุ์เยอะๆ เออ วับ กินยาเด็ดอร่อยนะครับต้นอ้อย บุ๊บ แบงค์สวัสดีครับยังแบงค์สวัสดีครับก่อนลูก ครับสวย สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเฮ้ย ไม่สนใจครับกินอย่างเดียวนะครับพี่น้อง ช่วงนี้กินครับกินอัด จะได้มีแรงครับ วับ แซ่บ แซ่บบอเล็ก เล็ก อร่อยไหม อร่อยไหม วับอุ้ยแซ่บหลาย เมื่อคืนนะฝนตกนะครับเล่น เละไปหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็โอเคนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ช่องพลายแบงค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ หนุนช่องจนได้ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม